เกษตรกรผ่อ ได้ขึ้นทะเบียนเป๋นสมาชิกกองทุนไว้ก่อ แน่ ถ้าจะยังบ่ฮู้แน่ๆ ก็ถ้าเป๋นสมาชิกแล้วมีหนี้ในระบบเกี่ยวกับก๋านเกษตร ก็สามารถยื่นขอขึ้นทะเบียนหนี้กับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาแป้ได้ เขาจะหื้อคำปรึกษา แล้วก็จ้วยแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกรตวยนะ
โอ้ มันมีจาอี้ตวยอี้
มีเหมือนกั๋นนะ เฮาไปสมัครเข้าองค์กร หรือจัดตั้งกลุ่มใหม่ รวมกั๋นบ่น้อยกว่า 50 คนก็ได้ แล้วก็ไปขอรายละเอียด ยื่นเสนอแผนและโครงก๋านเพื่อฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพของเฮา
แต่ถ้าเฮาบ่มีหนี้บ่มีสินนู จะมีอะหยังมาส่งเสริมเกษตรกรพ่อง
อ๋อ บ่ยากเลย ปรึกษาสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาแป้ ตั้งอยู่ตี้ถนนกาดน้ำทอง หลังบิ๊กซีแป้ ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแป้ จังหวัดแป้ โทร 054 534 381 เกษตรกรตี้ไปติดต่อ บ่ได้เสียก้าใจ๊จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นเด้อ
คุณรู้หรือไม่ ตอนนี้ประเทศไทยมีกฎหมายใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องคนกล้าพูดความจริง
กฎหมายฉบับนี้มีชื่อเต็มว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568
และที่สำคัญมีผลบังคับใช้แล้ว
สำหรับใครก็ตามที่แจ้งข้อมูลหรือเบาะแสการทุจริตต่อสำนักงาน ปปช. ด้วยความสุจริต
ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกฟ้องกลับ ไม่ต้องหวั่นว่าจะถูกกลั่นแกล้ง เพราะกฎหมายนี้ระบุชัดว่าคุณจะไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่ง อาญา หรือวินัย
และถ้าคุณถูกฟ้องร้องจริงๆ เพราะเปิดโปงความไม่ถูกต้อง รัฐจะช่วยเหลือทั้งจัดหาทนาย ประสานอัยการ และช่วยค่าต่อสู้คดี
หยุดการฟ้องปิดปาก หยุดกลั่นแกล้งคนดี เพราะการตรวจสอบคือสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย สำนักงาน ปปช. ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมสร้างสังคมที่โปร่งใส ไม่ทนต่อการทุจริต
สนับสนุนโดยกองทุน ปปช.
พบเห็นการทุจริตแจ้งสายด่วน ปปช. โทร 1205
เก็บออมมาตั้งนาน
ข่าวดีสำหรับคนอยากมีบ้าน ธนาคารอาคารสงเคราะห์มีสินเชื่อปลูกสร้างที่อยู่อาศัยบนที่ดินของตนเอง อัตราดอกเบี้ยต่ำ ยื่นกู้ตั้งแต่ 3 มีนาคม ถึง 30 ธันวาคม 2568 อนุมัติและทำนิติกรรมภายใน 30 ธันวาคม 2568 ผ่อนสบายสูงสุด 40 ปี กรณีทำประกันสินเชื่อ ดอกเบี้ยเดือนที่ 1 ถึง 6 0.89% ต่อปี และกรณีไม่ทำประกันสินเชื่อ ดอกเบี้ย 1.29% ต่อปี วงเงินในโครงการมีจำนวนจำกัด ติดต่อสอบถามที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ สำนักงานสาขาแพร่ 054 621 490 ถึง 5 ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ทำให้คนไทยมีบ้าน
ดูแลผูกพัน บ้านในฝัน
วิทยุแห่งประเทศไทย จังหวัดแพร่ 91 MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าว สวท
นิยมวิทยาออกประกาศเตือนพายุโซนร้อนคาจิกิ คาดการณ์เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามและประเทศลาวตอนบน ในช่วง 25 ถึง 26 สิงหาคมนี้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย อ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น จากอิทธิพลนี้ทำให้ในช่วงวันที่ 24 ถึง 27 สิงหาคม 2568 ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่กับมีลมแรง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสม อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม และขอให้ประชาชนติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หรือเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานที่เชื่อถือได้ ด้านนายประเสริฐ จันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้เปิดเผยว่า จากการเตือนภัยของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนคาจิกิ ซึ่งจะทำให้ระยะนี้ในหลายพื้นที่ของประเทศไทย มีแนวโน้มเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก คาดว่าจะส่งผลให้มีน้ำไหลเข้าแหล่งกักเก็บน้ำต่างๆ เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงปริมาณน้ำจากเดิม อิทธิพลของพายุวิภาในช่วงที่ผ่านมา เป็นไปได้ที่จะมีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยอย่างต่อเนื่องในช่วงฤดูฝนนี้ ซึ่งอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดฝนตกสะสมในหลายพื้นที่ จึงมีการสั่งการให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้บูรณาการหน่วยงานต่างๆ ติดตามสถานการณ์ของเขื่อนทุกแห่งอย่างใกล้ชิด ประเมินสถานการณ์ในแต่ละช่วงเวลา นอกจากนี้มีการสั่งการให้ สทนช. ประเมินระดับความรุนแรงของสถานการณ์อุทกภัย พิจารณาตามความเหมาะสมในการยกระดับการบริหารจัดการน้ำตามมาตรา 24 แห่งพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พุทธศักราช 2561 ซึ่งแบ่งกรอบโครงสร้างของการปฏิบัติงานเป็น 3 ระดับ ระดับ 1 หน่วยบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เพื่อบริหารจัดการน้ำในสถานที่ที่มีน้ำท่วมขังไม่เกิน 2 จังหวัด ความลึกระดับน้อยกว่า 0.5 เมตร ระยะเวลาท่วมขังไม่เกิน 15 วัน และไม่มีแนวโน้มในการแผ่ขยาย ระดับ 2 กองอำนวยการน้ำแห่งชาติทำหน้าที่ควบคุมวิกฤตน้ำในภาวะรุนแรงหรือคาดการณ์จะรุนแรง โดยมีสถานการณ์น้ำท่วมขังเกิน 2 จังหวัดในพื้นที่เปราะบาง พื้นที่เศรษฐกิจ ความลึกของระดับน้ำมากกว่า 0.5 เมตร ระยะเวลาในการท่วมขังมากกว่า 15 วัน และมีแนวโน้มในการแผ่ขยายเป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตตามปกติ ระดับที่ 3 ศูนย์บัญชาการเฉพาะกิจเป็นการยกระดับจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ เพื่อจัดการสถานการณ์น้ำในภาวะวิกฤต หรือคาดการณ์ว่าจะวิกฤต ในสถานการณ์ที่มีน้ำท่วมขังเกิน 2 จังหวัดในพื้นที่เปราะบาง พื้นที่เศรษฐกิจ ความลึกระดับน้ำมากกว่า 1 เมตร ระยะเวลาในการท่วมขังมากกว่า 30 วัน มีแนวโน้มแผ่ขยาย ต้องอาศัยการปฏิบัติงานร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้กระทรวงต่างๆ เนื่องจากผลกระทบได้กระทบต่อการดำรงชีวิตของคน สัตว์ พืช สร้างความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สิน ส่งผลให้การดำรงชีวิตตามปกติต้องหยุดชะงัก โดยนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บัญชาการจนกว่าปัญหาวิกฤตน้ำจะผ่านพ้นไป ทั้งนี้ขอยืนยันว่ารัฐบาลจะบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมกับเตรียมแผนรองรับในทุกระดับ ตามนโยบายที่ให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ขนส่งจังหวัดแพร่เตือนประชาชนเฝ้าระวังเพจมิจฉาชีพรับทำต่ออายุใบขับขี่ปลอมที่ระบาดอยู่ในโลกออนไลน์ เสี่ยงถูกนำภาพไปแอบอ้างการกระทำผิดกฎหมาย นายสุรศิลป์ เนตรผาบ ขนส่งจังหวัดแพร่เปิดเผยว่ากรมการขนส่งทางบกได้ออกมาเตือนประชาชน อย่าหลงเชื่อเพจมิจฉาชีพที่รับทำหรือต่ออายุใบขับขี่ออนไลน์ ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เผยพฤติกรรมมิจฉาชีพทำใบขับขี่ปลอมส่งให้ก่อน แล้วให้โอนเงินทีหลัง และย้ำว่าอย่าโอน อย่าโพสต์ใบขับขี่ของตนเอง ลงสื่อโซเชียลอย่างเด็ดขาด เพราะเสี่ยงถูกนำภาพไปแอบอ้าง หากพบการปลอมแปลงใบขับขี่หรือแอบอ้างอบรมต่ออายุใบขับขี่ จะดำเนินคดีผู้ฝ่าฝืนขั้นสูงสุดทุกราย จึงขอเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อการทำธุรกรรมกับเพจเหล่านี้เด็ดขาด จะทำให้สูญเสียทรัพย์สิน เอกสารส่วนบุคคล และเสี่ยงได้รับใบขับขี่ปลอม ซึ่งผู้ที่หลงเชื่อจะมีความผิดฐานปลอมแปลงเอกสาร ใช้เอกสารราชการปลอม ตามประมวลกฎหมายอาญา มีโทษถึงขั้นจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท และบุคคลที่แอบอ้าง สามารถอบรมต่ออายุใบขับขี่แทนได้ เข้าข่ายเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการกระทำผิดต่อผู้อื่น ก่อนหรือขณะกระทำผิด ซึ่งจะมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดในฐานปลอมแปลงเอกสาร ใช้เอกสารราชการปลอม ตามประมวลกฎหมายอาญา ต้องระวางโทษ 2 ใน 3 ส่วนของโทษที่กำหนดไว้ นอกจากนี้บุคคลที่จัดทำเพจ Facebook ปลอมรับทำ รับอบรมต่อใบขับขี่ปลอม ถือเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช 2550 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรมการขนส่งทางบกดำเนินการตรวจสอบเหตุมิจฉาชีพรับทำต่ออายุใบขับขี่ปลอมที่กำลังระบาดอยู่ในโลกออนไลน์ในขณะนี้ และดำเนินการทางกฎหมายในเรื่องดังกล่าวอย่างจริงจังต่อเนื่อง ได้แจ้งดำเนินคดีไปแล้ว 491 ราย เทศบาลเมืองแพร่เปิดให้บริการคลินิกกายภาพบำบัด นายสุริยา อินตานนท์ นายกเทศมนตรีเมืองแพร่เปิดเผยว่า เทศบาลเมืองแพร่เปิดให้บริการคลินิกกายภาพบำบัดในทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดี เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ ศูนย์เดย์แคร์ร่องซ้อ บริการโดยนักกายภาพบำบัด อาการปวดกล้ามเนื้อ ข้อติด ข้อไหล่ติดแข็ง ออฟฟิศซินโดรม ปวดคอ บ่าไหล่ หลัง กระดูกกดทับเส้นประสาท กล้ามเนื้ออ่อนแรง กล้ามเนื้ออักเสบ ซึ่งจะมีขั้นตอนในการรับบริการเพื่อความปลอดภัยและเหมาะสมในการรักษา ผู้รับบริการต้องพบแพทย์ และมีใบสั่งแพทย์ก่อนเข้ารับการกายภาพบำบัด สามารถพบแพทย์ได้ที่คลินิกโรคทั่วไป ณ ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองแพร่ ในวันอังคารเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 12 นาฬิกา โดยแพทย์จะประเมินอาการวินิจฉัย ออกใบสั่งแพทย์เพื่อเข้ารับการกายภาพบำบัด หากมีข้อบ่งชี้ จองคิวเข้ารับการกายภาพบำบัด และเข้ารับการบริการตามนัด โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนและใบสั่งแพทย์มายื่นที่จุดบริการ นักกายภาพบำบัดจะประเมินอาการและวางแผนการรักษา พร้อมกับนัดติดตามต่อไป ผู้ที่มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์บริการสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแพร่ โทรศัพท์หมายเลข 054-511-060 ต่อ 804 ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทานคาดการณ์ฝนตกในหลายพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ทางกรมชลประทานเร่งเตรียมความพร้อมในการรับมือกับฝนตกหนัก นายพงษ์พิษณุ ชอบประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมเปิดเผยว่า ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทาน มีการรายงานการคาดการณ์ในช่วงวันที่ 24 ถึง 28 สิงหาคม 2568 ในหลายพื้นที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก กรมชลประทานได้เร่งเตรียมความพร้อมรับมือกับฝนตกหนัก ด้วยการพร่องน้ำจากเขื่อนและอ่างเก็บน้ำล่วงหน้า ให้สามารถรองรับน้ำฝนที่คาดว่าจะตกลงมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งตรวจสอบซ่อมแซมอาคารชลประทาน รวมถึงคันกั้นน้ำ ประตูระบายน้ำให้พร้อมใช้งาน รวมถึงกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ เพื่อให้การระบายน้ำสะดวกขึ้น นอกจากนี้ยังได้จัดเตรียมเครื่องจักรกลเจ้าหน้าที่ประจำพื้นที่ สามารถช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดเหตุฉุกเฉิน โดยจะมีการบูรณาการเชื่อมโยงกับการบริหารจัดการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำอย่างเป็นระบบ เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ท้ายน้ำ และประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง ให้ประชาชนในหลายพื้นที่ ในพื้นที่เสี่ยงภัย หรือพื้นที่เสี่ยงอื่นๆ สามารถเตรียมตัวรับมือได้อย่างทันท่วงที สำหรับสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางทั่วประเทศ ขณะนี้มีปริมาณน้ำรวม 50,913 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 67 ของความจุอ่างรวมกัน สามารถรับน้ำได้อีก 25,593 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีเขื่อนหลัก 4 แห่ง ได้แก่เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งมีปริมาณน้ำรวมกัน 17,527 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 70 ของความจุอ่างรวมกัน หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสายด่วนกรมชลประทาน 1460
รณรงค์ให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ งดรับหรืองดให้สินบน งดใช้ของหลวงเพื่อประโยชน์ส่วนตน งดใช้เส้นสายหรือกรณีพิเศษใดๆ ซึ่งเป็นบ่อเกิดของความไม่เท่าเทียมกันในสังคม หากได้รับคำสั่งใดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ปรึกษาได้ที่สำนักงาน ปปช. ประจำจังหวัด ลด ละ เลิก หยุดพฤติกรรมที่ไม่สุจริตกันเถอะครับ ไม่งั้นจะเกษียณอย่างไม่เกษม มาร่วมกันสร้างค่านิยมใหม่ ประเทศไทยไร้สินบน
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
เลิกคุยกับคนทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียว
พี่ นี่มันเข้าพรรษา ไม่งดเหล้าบ้างเหรอ
ไม่ หัวใจพี่อ่อนแอ
งดเหล้าเข้าพรรษา ไม่พักใจก็พักตับพักไตบ้างเถอะครับ ทุกครั้งที่ดื่ม เซลล์ตับยิ่งทำงานหนักและถูกทำลายมากขึ้น เกิดภาวะพังผืดและเป็นแผลในเนื้อเยื่อตับ ใจไม่แข็ง ตับแข็งนะครับ
เกษตรกรจาวสวนยางครับ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วหรือยัง
จากสภาพอากาศที่แปรปรวน ทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ ทางธรรมชาติ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น ประชาชนควรเฝ้าระวัง ติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐที่เชื่อถือได้ ดูแลตนเองและบุคคลในครอบครัว ต้องการความช่วยเหลือด่วน แจ้งเหตุมาที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ โทร 054 533 680 หรือสายด่วน ปภ. 1784 ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดแพร่ พร้อมเข้าให้การช่วยเหลือทันที ปรารถนาดีจากผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนขุดบ่อเลี้ยงปลาในที่สาธารณสมบัติได้ไหม
พี่ชอบ พี่ชอบ
ไง
จะลงปลานิลชุดใหม่เหรอครับพี่
ฮ่า ใช่แล้วน้องไม้ นี่ก็กะว่าจะขุดบ่อเลี้ยงเพิ่มอีกสักสองบ่อนะ ก็ตรงที่ร้างท้ายหมู่บ้านเรานี่แหละ เพราะเดี๋ยวนี้นะ คนชอบกินปลานิลกันเยอะขึ้นน่ะ
ตรงนั้นมันที่สาธารณะไม่ใช่เหรอพี่ ถ้าพี่ไปขุดบ่อตรงนั้นจะไม่ผิดกฎหมายเหรอ ต้องขออนุญาตใครก่อนหรือเปล่า
โอ้ย ไม่รู้สิ พี่ก็เลี้ยงของพี่มาตั้งหลายปีแล้วนะ
แบบนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายนะคะ เพราะกฎหมายห้ามไม่ให้ใครขุดหรือสร้างบ่อเลี้ยงปลาในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดิน เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อน ซึ่งจะมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาท หรือปรับจำนวน 3 เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำเลยค่ะ ฉะนั้นก่อนจะขุดบ่อเลี้ยงปลา ควรจะปรึกษา อบต. ในพื้นที่ หรือเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
ผมว่าพี่ควรรีบไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนจะดีกว่านะครับ
เออ ใช่ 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 เรื่องใหญ่นะเนี่ย พี่ไปหาเจ้าหน้าที่ก่อนนะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้
ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุคาจิกิ และฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยฉบับที่ 8 จากอิทธิพลดังกล่าวทำให้ในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคม 2568 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่กับมีลมแรง ส่วนในภาคเหนือจะได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ 25 ถึง 27 สิงหาคม 2568 โดยเฉพาะบริเวณที่ใกล้กับเส้นทางการเดินของพายุ ได้แก่จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองบัวลำภู เลย อุตรดิตถ์ น่าน พะเยา แพร่ เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน และแม่ฮ่องสอน สำหรับภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะได้รับผลกระทบทางอ้อมจากพายุ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ลมแรง และฝนตกสะสม อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ในวันที่ 25 สิงหาคม 2568 จังหวัดที่คาดการณ์จะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ขอให้ประชาชนได้ติดตามอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด จบการนำเสนอข่าวท้องถิ่น ขับรถมีน้ำใจ รักษาวินัยจราจร พิรุณพร แสงสร้อย อ่าน ฮู้ก่อเจ้าว่าตึงข่าวตึงไลน์ตี้เขาส่งกั๋นในมือถือ มีตึงข่าวดี ข่าวร้าย ข่าวเร่งด่วน แต่ก็บ่ใจ้กู้ข่าวตี้จะเป๋นข่าวแต๊นา ก่อนตี้จะแชร์ หรือว่าจะเจื้อข่าวอะหยัง หื้อหยุดผ่อกำก่อน แล้วก็ผ่อถี่ๆ ว่าเป๋นข่าวแต๊กาว่าข่าวปลอม ข่าวตี้ได้หันต้องตรวจสอบตี้มาของข่าว อ่านข่าวหื้อครบกู้บรรทัด ผ่อวันเวลาของข่าวหื้อชัดเจน ข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อใด เป๋นข่าวเก่ากาว่าเป๋นข่าวใหม่ หื้อหาข้อมูลเพิ่มเติมจากหน่วยงานราชการ หรือหน่วยงานตี้เจื้อถือได้ สำหรับก๋านเผยแพร่ข่าวปลอม บ่ว่าจะตั้งใจ๋หรือบ่ได้ตั้งใจ๋ ก็มีโต้ษต๋ามกฎหมาย มีโต้ษต๋าม พ.ร.บ. คอมพิวเตอร์ ตึงปรับตึงจ๋ำคุกเลย ก่อนจะแชร์ข่าวอะหยัง หื้อตรวจสอบหื้อชัดเจนก่อนเน่อเจ้า บ่ดีปล่อยหื้อความบ่ฮู้เยียะหื้อเฮากลายเป๋นผู้กระทำความผิด คิดก่อนแชร์ ตรวจสอบก่อนเจื้อ ป้องกั๋นตั๋วเฮาและสังคมจากข่าวปลอม ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ตี้ 3 กรมประชาสัมพันธ์
ฝนตกหนัก น้ำท่วม ภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้
ก่อนน้ำมา เตรียมตัวให้พร้อม เก็บของสำคัญขึ้นที่สูง เช่น เอกสารสำคัญ เงินสด และสิ่งของจำเป็นอื่นๆ และถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
เตรียมไฟฉาย แบตเตอรี่สำรอง วิทยุสื่อสาร และยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อม และอย่าลืมตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วย
ขณะเกิดน้ำท่วม อย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้า และหากต้องอพยพ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
เมื่อภัยผ่านพ้น ตรวจสอบความเสียหายของบ้าน และทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วม เตรียมตัวให้พร้อม ก่อนภัยมาถึง เราจึงจะปลอดภัย
ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแป้ เจิญจวนประชาชน ดูแลฟื้นฟูบ้านเรือนหลังน้ำท่วม ด้วยก๋านรื้อล้างหลังน้ำลด เยียะจาใดได้พ่อง ถุงดำ ใจ๊สำหรับรวบรวมเศษขยะ ถุงบรรจุสิ่งปฏิกูล พลาสติกตี้บรรจุสิ่งปฏิกูลจากก๋านขับถ่ายในช่วงน้ำท่วม สารส้ม คลอรีนน้ำ ใจ๊ปรับปรุงคุณภาพน้ำในเบื้องต้น น้ำยาฆ่าเจื้อ ใจ๊ทำความสะอาดฆ่าเจื้อโรคภายในบ้าน หน้ากากอนามัย ใจ๊ป้องกั๋นฝุ่น กลิ่น ในขณะทำความสะอาดบ้าน และบ่ดีลืมสำรวจระบบน้ำประปา หากชำรุดหื้อปรับปรุงซ่อมแซม อยากหื้อจาวแป้มีสุขภาพดีไปตวยกั๋น ด้วยฮักและห่วงใย จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแป้
หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นฮักพระลอ จ้อแฮศรีเมือง ลือเลื่องแพะเมืองผี คนแป้นี่ใจ๋งาม จาวจังหวัดแป้ขอต้อนฮับนักท่องเที่ยวทุกท่าน ตี้มาเยือนหมู่เฮา ด้วยความยินดียิ่งเจ้า